เรากลับมาพาไปดูอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เกิดจากความตกใจของคนขับรถเมล์คันหนึ่งค่ะ คือแกขับรถเมล์ไปอยู่ดีๆเนี่ยนะคะ กระจกหน้าทั้งบานมันหลุดลงมา อารามตกใจก็เลยเสียหลักไปพุ่งชนรถที่จอดอยู่ข้างทางเสียหายไป 4 คัน มีคนได้รับบาดเจ็บ 3 คนค่ะ
อื้อฮือ
นี่ค่ะรถเมล์เขียวคันนี้นะคะ สายโรงไฟฟ้าบางปะกงปากน้ำพุ่งเข้าชนรถที่จอดอยู่ริมทางบริเวณถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 45 ขาเข้ากรุงเทพอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เหตุเกิดเมื่อช่วงเที่ยงครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีคนเจ็บ 3 คนก็คือกระเป๋ารถเมล์ผู้โดยสารและคนขับกระบะสีขาวที่จอดรอแฟนไปซื้อของริมข้างทาง ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ คนขับรถเมล์เขียวคันนี้ชื่อคุณสงครามเอี่ยมโอภาสค่ะ แกอายุ 63 ละ แกบอกว่าก็ขับรถไปตามปกติ ปรากฏพอมาถึงจุดนี้อยู่ดีๆ กระจกหน้ามันหลุดออกมาทั้งบานเลย และแกก็ตกใจ หลุดออกมามันไม่ใช่หลุดแต่กระจกอย่างเดียว ไอ้ตัวที่กั้นยางเยิงอะไรมันก็ลงมากั้นข้างหน้าหมดเลย แกบอกแกมองไม่เห็นทาง
ครับ
ก็เลยเสียหลักไปพุ่งชนรถข้างทาง ในจังหวะชุลมุนนั้นน่ะนะคะ คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยบอกเลยบอกว่าอย่าเพิ่งด่ากัน ลุงแกไม่ได้ตั้งใจ คือลุงแกก็ไม่ได้อยากจะชน
อืม
เนี่ยค่ะ ก็วุ่นวายพอสมควร ส่วนนี้กระเป๋าค่ะ เห็นว่าต้องดามเลยนะคะ
อืม คือรถเก่าไปหรือเปล่าอะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆ คือไม่ได้ชนก่อนนะคะ ขับมาเฉยๆเนี่ยกระจกข้างหน้าล่วงลงมาเฉยเลย
ครับ